เซียนบ้านผือ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่น้อค่ะ
ครับ ครับ ได้ยินอยู่ครับ
ว่างอยู่เนาะ
ครับ ว่างพอดีครับ
จ้า
เป็นจั่งใดน้อครับ สบายบ่ครับ
สบายดีจ้า ทางนั้นนี่เป็นจั่งใด
ครับ สบายดีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า
จ้า
ครับ ตามเล็กๆน้อยๆน่ะ อากาศเปลี่ยน อากาศ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนมาเรื่อย
แม่นอยู่ค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ระบาดอย่างจังเลยจ้า
ครับ ครับ ไอ้อันนี้ก็ไข้หวัดใหญ่นะ กำลังระบาด
แม่นจ้า ดูแลเจ้าของค่ะ ตามต่อคือเก่าค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 ตามสัญญาเนาะ
ครับ ผมตื่นขึ้นมาก็มาเห็นป้ายอยู่
ค่ะ
จังว่าก็ได้เฮ็ดแล้ว หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าก็มาสรุปมาหยังอยู่ก็ให้มันแน่ใจก่อนนะครับ
ค่ะ บ่ จ้า
มันไปลงข้างล่างเนาะ
จ้า โอ้ย เสียดายหลาย บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะค่ะเนาะ
ตามจริงผมก็บ่มักดอก 66 แต่ว่ามันได้แต้ม มันเข้าแต้มนะ มันเป็นสูตรข้างบน เพราะว่ามันผัดไปลงข้างล่าง
ปีนี้เบิดปีนี้เลขสิมาเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ
เบิ้ล ไอ้ปี 66 นี่ อุ้ย ข้างล่างนี่สิเบิ้ลหลายกว่าข้างบนครับ
จ้า
เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็มีแต่ต้นปีเนาะ 411 น่ะ
จ้า
นอกนั้นก็เป็นข้างล่างเบิดเลย เลขเบิ้ลเลย
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่
งวดที่แล้วผมส่งไอ้ชุดเต็มไปก็เห็นอยู่เนาะ
จ้า เห็นอยู่ค่ะ กะ 66 มีอยู่เนาะค่ะเนาะ ชุดเต็ม
แต่ผมคัดลงกะมี 66 หั่นน่ะ
จ้า
แต่งวดนี้ผมมาปรับสูตรใหม่ สูตรเก่าน่ะ มาปรับลงใหม่
จ้า
25 ชุด ที่อยู่ในคลิป เอ้ย ที่อยู่ในที่ผมส่งให้ FC ในไลน์ งวดนี้เหลืออยู่ 12 14 ชุดเบิดเลย บ่มีเด่น บ่มีรอง บ่มีหยังเลย เท่านั้นล่ะ
กะบ่หลายตัวกะซั่น ชุดเต็ม
ครับ คัดออกทุกงวดน่ะ บางอันก็อยู่ใน 15 ชุด 66 งวดนี้ให้น้อยลงอีก เหลืออยู่ 14 ชุดเท่านั้นน่ะ ตรงๆ ข้างบน
จ้า เอาค่ะ
ลงคลิปนี่เจ็ดคู่คือเก่าครับ ตรงๆ ครับ คันผู้เพิ่นอยากกลับก็กลับเอาเองครับเพราะว่าบางหัวปีนี่มันคือจังให้
จ้า
21 ไปก็ออก 12 จังซี่นะ
จ้า ค่ะ
ครับ
ตามต่อเนาะค่ะเนาะ
ผมบอกไว้ตามสูตรของผมนะ มันเป็นสูตรตรงๆ ปักหลักนะ
จ้า
ครับ
จ้า จ้า นี่นะ เอา ตามต่อค่ะ
ครับ ครับ เอาไหมครับ
จ้า
เอาเริ่มเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ เอาเลขดับข้างล่างกับผ่านเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ เอาเลขเด่นครับ
เด่น
16 ตุลา
เด่นจ้า
เด่น 10 บน
จ้า
มี7มี5มี6มี8
มี7มี5มี6มี8
ครับแต่ว่าเก่าก็มีหรอกมันอ่อนผมก็ได้บ่ลงให้นะ
จ้า
เอาเนี่ยวิ่ง7กับ5ครับ
วิ่ง7กับ5จ้า
ครับ3ตัว มี976
976
986
986
285
285
ครับ2ตัว75
75 76
74
74
84
84
85ครับ
85จ้า86
96
96
ครับ7คู่ครับตรงๆครับ
7 คู่
ข้างบน
จ้า7คู่เหมือนเดิม
ครับกัน FC เพิ่นกลับเอาเองครับแต่ว่ามันเป็นสูตรปักหลัก
จ้า
ข้างบนนั่นนะ
ค่ะ
ครับ เอาข้างล่างครับ
ข้างล่างจ้า
4กับ3ครับ
4กับ3จ้า
จับคู่มี48
48
49
49
38
38
39
39
ครับข้างล่างนี้นิ่น49กับ38ครับ
49กับ38เด้อข้างล่างเน้นจ้า
กลับไปน้ำเด้อครับบ่แม่นเลขปักหลักคือเก่านะครับ
จ้าข้างล่างนี่กลับไปน้ำ
ครับข้างบนนี่ ตัวเน้นนี่76กับ86
76กับ86จ้า
แล้วก็ เอาเลขนับข้างล่างตรงครับเลขไม่น่าลงทุน
จ้าเลขดับล่างจ้า
ครับ มี02
02
24
24
95
95
46
46
11
11
57
57
37
37
80
80
9
ตัวใดกว่าค่ะ
79
79
82
82
13
13
68
68
40
40
35
35
91
91
ครับ15ชุดเหมือนเดิมครับ
จ้า
เลข รับด่างเลขไม่น่าลงทุนตัวกลับมาได้ครับ
จ้าเหมือนเดิมเนาะ15ชุด
ครับเดิม
กระดับอยู่เด้อค่ะเนาะ
ครับงวดที่แล้วก็เริ่มสิผ่านแล้ว
จ้าก็ให้พิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขกับแนวทางก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ยังว่านั่นล่ะ ให้พี่น้องผู้เพิ่นมักชุดเต็มก็ยังรอคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ เอาก็คือเก่าล่ะโทรมาเอาเรื่องเอาไล่เขาเพราะว่า งวดนี้ถือว่าน้อยแล้วเหลืออยู่14คู่ท่าน
จ้า
ว่าผมพยายามเสียให้มันหน่อยหน่อยลงหน่อยลงทุกงวดนะเพราะว่าที่คัดลงมามันก็มาออกตัวคัดนี่แหละ
อืม
มา
จ้า
ตามสูตรมันก็ได้25ชุดนั่นแหละคันมันหลายโพดนะ
อืม จ้า
ตอนนี้
อืม
เหลืออยู่14
จ้า กะ
ลงคลิปนี้7คู่งวดที่แล้วก็ลงคลิปนี้7คู่ก็มี66จังซี่นะ
จ้า กะ
ครับ
งวดวังหันมันลงลางเนาะชุดเต็มก็คือเขาที่66แต่ว่ากะสำหรับผู้มักเท่านั้นกะลางคนก็ว่าเลขหลายกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับครับสำหรับผู้อยากได้อีหลีผู้มักอีหลีนะก็จังไล่เข้ามาเอา
ค่ะก็ยังไลน์ไปหาโดยตรงเนาะ
ครับ
จ้าก็คือเก่านั่นล่ะตามสูตรทุกอย่างแล้วก็เป็นสูตรเนาะค่ะสูตรหวยคำนวณบ่มีไผรู้ทางอเพิ่นก็เอามาฝากมาต้อนให้เป็นแนวทางเนาะจ้า
ครับครับ
ค่ะค่ะเอาบ่รบกวนเวลาฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC เนี่ยจ้าผู้เพิ่นจอบอยู่ก็ได้
ครับสวัสดีครับ FC ครับก็ขอให้พิจารณาเอาครับงวดที่แล้วให้บนมันไปลงข้างล่าง
จ้า
นะครับนี่เป็นสูตรเด็กปักหลักบ่ต้องกลับแต่กัน FC อยากกลับก็กลับไว้นำครับกลับเองก็ได้
จ้า
เพราะว่าปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างหวยนี่มันบ่แน่บ่นอนทุกเซียนทุกอาจารย์อย่างงวดที่แล้วก็พังไปเบิด ก็มีเขาน้อย
จ้า
แล้วก็เลขดับข้างล่างนี่ มันเป็นเลขบ่น่าลงทุนแต่ว่าก็คันผู้ใดมีเลขถูกใจ อยู่ในชุดเลขดับเนี่ยก็อย่าไปลงทุนหลายครับเพราะว่า สถิติมันก็เริ่มสิไปดีแล้วงวดที่แล้วมันก็ ผ่าน
จ้า
ขอให้พิจารณาเอาครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่แนวทางครับก็ขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ